เตะแล้วครับเจ็ดโมงครึ่ง เฮ้ยประมาณห้าโมงครึ่งครับนี่ พี่น้องว่า <laughs> เอา เอาเตเว่นเลยครับวันนี้มาแล้วครับ นะครับผมขออนุญาตเก็บหนูนะครับเด้อ
สวัสดียามเช้าครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คนล่าหนูแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งคลิปคนล่าหนูครับผม วันนี้สิพามายามบ่วงครับผม นะครับบ่วงกับกับผมใส่ไว้ หาหลังแล้วครับเมื่อวาน ค่ำครับมาวันนี้ ขึ้นมาฝนมันตกอีกครับผมพี่น้อง ที่จะเป็นจังไดครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน เมื่อวานบ่ได้ถ่ายตอนใส่ให้เบิ่งนะครับเพราะว่า ไอ้สวนกล้วยไม้ครับผมเพิ่นเปิดเพลงให้กล้วยไม้ฟัง เลยบ่ได้ เอ่อ ถ่ายตอนใส่นะครับเนาะมาเอาตอนยามเลยครับผมพี่น้องสิเป็นจังได เดี๋ยวไปดูนำกันครับว่า สิเป็นจังไดนะครับเนาะ สิมาประมาณว่าเดี๋ยวเบื้องหลังแรกซื่อๆอยู่ครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ซื่อๆอยู่ครับนี่บ่มีหยังเลย เรียบร้อยไปหลังต่อไปครับผม บ่วงห้องซื่อๆหลังแรก เดี๋ยวค่อยชมเลยเรื่อยๆนะครับเด้อ เดี๋ยวตอนนี้กำลังมาพูดแล้ว ทิวบ่งคอกเอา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 มีผลงานเลยครับผมนี่โอ้ย เอา หลังที่สองเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขากล้องมานั่งครับลืม โอ้โหขาดแล้วบ่ บ่ขาดครับผม นี่ครับมุนนี่ปุ้ยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาว่าไหมโอ้ห้องอีก อืมเนาะ เดี๋ยวเขาอยากจัดการครับพี่น้องหนูมันตาย อืมพี่น้องครับนี่ครับ ผมโทษไงครับติดบักแอลไว้ครับผม นี่ครับ นี่ครับบักโทษไง มาครับหลังต่อไปครับผมลุ้นนำกัน มาได้เสาแล้วครับผม อยู่ซื่อพี่น้องหนึ่ง สอง หลังนี้หายครับมันมาครับมันกัดไปตัวนี้ นี่ก็อยู่ซื่อครับผมใส่ไว้ นี่ครับมันออกข้างนี้ครับ กัดต่อผม งานเข่าเลยพี่น้องเลย มันกัดไม้ไปเลยครับนี่ครับ นี่ กัดไม้ขาดไปเลยครับบัดนี้แม่งไปทางไหนนะบัดนี้ พี่น้องมึงกัดลักขาดไปเลยครับผมโอ้ ไปเดี๋ยวหากันนะครับพี่น้องเนาะ อืมพอแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ ยังงง นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ้งกันครับนี่นี่ครับ โอ้โหกัดมา เดี๋ยวเบิ้งกันจะมีตัวขาตั้งกล้องบ่ได้มา โอ้ยลืมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว ขออภัยแป๊บนึง เรียบร้อยครับพี่น้อง หนูกำลังสีใหญ่ครับนี่กำลังเป็นนมโอ้ย ไป หลังต่อไปครับผม ไหนวะแล้วครับนี่ ไปครับ พี่น้องเบื้องหลังนี้ครับ ตัวที่สองที่สาม ตัวที่สามห้องครับ หมามันยำครับผมแหลกเล่เบิดครับนี่มึง ห้อยหมามายำได้นี่ โอ้ยังมีหมามันยำอยู่พี่น้อง เก็บฮักคอหล่อเลยครับเสียอีกแล้วบวง โอ้ย อืม จะสร้างแท่หมานี่ไหม นะครับพี่น้อง เก็บหนูนะครับผมเนื้อกลางผมเห็นนกบินนกมันติดบวงผมบอกว่าอยู่ ไปครับผม ไปครับผม แล้วเดี๋ยวนี้เสร็จอีกแล้วครับผม อืม ดักทางลงมันตะเลยครับผม ตาย โอ้เรียบร้อยครับผม นี่ นี่ครับพี่น้อง ตึกบักแก้วครับผม เรียบร้อยบ่วงสิ่งคนล่าหนูครับผม อืมจะบริเฮ็ดขายได้ครับเรื่องบ่วง นี่บ่วงที่ปีกายครับผม เรียบร้อยครับผมขออยากเก็บหนูนะครับนะ ใส่ไปหนึ่งสอง สี่ห้าหลังในตัวหนึ่งเอาเอาละครับผม ห้าหลังตัวหนึ่ง ผมพี่น้องอ้าวเอาเลยครับผมหลังนี่ ตายคอรอตัวติดหัวค่ำแล้วครับนี่ครับ อือหือ เอาตัวอย่ารอแลอย่ารอแล โอ้ โอ้ นี่ครับผม หลังต่อไปครับนี่ครับหลังนี้ก็มีถืออีกครับผม หลังนี้ฟ้าวครับผมพี่น้องนี่ บ่วงสิ่งคนละหนูครับผม แต่ว่านี่โดนครับผมโอ้ยหมามันยำอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย หมามันยำตัวนี้เห็นบ่ เสร็จโอ้ย พันพันครับเนี่ย เรียบร้อยครับผมนี่หืม อยากอ่อนตัวเลยครับผมบักไงอ่ะ โอ้ถือหลายตัวครับผมไป อันนี้ลันฟ้าว อืมยืนอยู่มาพันกันเนาะ ไป เก็บไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยเก็บ เท่านี้ผมว่าผมใส่ไว้อยู่นะ อ๋อ พี่น้อง นี่ ผมใส่ไปหลายหลังเลย เอ้าเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เรียบร้อยสิครับ นี่ครับ กอดเสาเถียงเลย <laughs> กอดเสาหลักเลยครับผมนี่ไป ไป หมานะคน หนึ่งสองสามสี่เจ็ดตัวแล้วครับผมพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมพี่น้อง มาเดินลั่นเฝ้า เดี๋ยวเขาจะเก็บหนูได้ครับพี่น้องนะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันต่อครับผม ใส่ไปคนคน จากไปน้ำคนอีกหน่อยนึงครับผมหอดผมสุดพอดีครับ ไปเบิ่งเลย สิเป็นยังไงครับเช้านี้เฮ้ย พี่น้องครับผม ห้อยเลียดครับ เอาผมไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม พี่น้องเบิ่ง เละเกเรไปเลยครับเอาผมไปกินครับผม เออ กินตัวห้อยเลียดพี่น้อง อืม นี่ครับมีแต่คนติดบ่วงไว้ให้บ้าง เออตัวยังเอาผมไปกินวะ ถึงห้อยมันหล่มฟาดไว้ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมฟ้าวเหรอ อืม พี่น้อง อืม ขาวตรงนี้โอ้โหพี่น้องเบิ่ง มันมากัดหัวผมไปกินเรียบร้อยครับผม จักหมาจักแมวเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง หวาดเสียวเบิ่งในทางนี้ครับผม ตัวนี้หัวมีได้ครับพี่น้องมันกินหัวเบิดอะ ใครในมันติดปลาแก้วครับ คันบ่ติดขาหนาไว้ใช้ที่เอาตัวไปครับ กินหัวไปเรียบร้อยครับผม <laughs> ไปพี่น้อง คักหลาย โอ้มา ไก่เบิดครับอีกหลังสองหลังฟังนี่นะเดี๋ยวไปเบิ่งฟังตรงขามกันต่อครับผม ไปหลังต่อไปครับผมไปฟังพุ่น จะมีตัวอีกวะไป ออกมาเบิ่งฟังพี่ครับบัดนี้สิเป็นจังได นี่ครับใส่เป็นอีฮอด ของต้นโพนะครับต้นโพหน่อยครับ สิมีตัวบ่ พุ่นน่ะมันพัน โอ้โหขาดไปเลยครับผม พุ่นน่ะ โอ้ ว่าเขาขาดครับผมพี่น้อง เอ้ยมันหล่มของผมใส่พุ่นนะครับมันหล่มมาพันพี่ คือกัด ปั้นขาดไปเลยครับผม เนี่ยไปหลังต่อไปครับผมพี่น้องตั้งหน้าพุ่นนะครับผม โห หลังนี้เอาแล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับผมอืม โอ้ ห้อยหมา มันยำผม โอ้โหใส่ไว้นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง แจ๋วเลยครับผม ไปครับ หลังต่อไปครับผมข้างหน้าผม โอ้ โอ้นี่ครับมันโอ้ยมันกัดหัวมากครับผมเนี่ยเบิ่ง <laughs> เบิ่งพี่น้อง <laughs> สภาพมันเอามาเล่นโอ้ยใส่ได้บ่นอนนี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอืมอืมโอ้ตัวนี้ก็เอาครับผมนี่นี่โอ้ยยังกินเนาะบัดพี่น้องเบิ่งให้มากินมันโอ้ยห้อยแมวบ่นี่ยำโอ้ยยำหัวมุนเลยครับผมนี่ครับ <laughs> นี่เบิ่งหัวนะครับเด้อติดบักแอลครับพวกมาเล่นหัวมุนเลยโอ้เอาไปครับผมถือว่าหมานสามตัวเลี้ยงกันเลยอยู่นี่นี่ข้างหลังหนึ่งในหลังที่มันกัดมานี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่งครับนี่ครับหลังมันกัดมาครับพี่น้องเบิ่งอ๋อนี่ครับผมใส่ไปถือสู้หลังครับน้องกันสองหลังถือทั้งสองหลังครับอยู่ไกลกันหลังนี้กับหลังกันนี่ครับเพราะมันกัดมาเฮ้ยโอ้ดึงมามันดึงรุดบ่วงครับผมรุดเสาหลักกับเสียกบ่ขาด <laughs> ไปครับพี่น้อง <laughs> เมืองหลังถ่ายกันถือว่าอยู่นี่หลังสุดท้ายเนี่ยโอ้ลานอยู่ครับผมโอ้ลานนี่แหละครับนี่ลานได้บ่ถือครับผมโอ้ทางงามบ่ถืออะโอ้เบิดแล้วครับพี่น้องใส่ไปหลังสวนนี่แต่ใส่ปลาไหลครับเดี๋ยววันนี้มาใส่ปลาไหลพี่น้องเดี๋ยวใส่ไปนี่ครับผมไปกลับบ้านนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราเช็คยอดกันเนาะเช็คอยู่นี่เลยครับผมไม่ต้องไปเช็คบ้านเดี๋ยวไปเช็คอยู่เนินผมครับผมนี่มันแค่พอดไปเนินผมกว้างครับผมไปผมเพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่พี่น้องครับผมมานี่ครับสรุปผลงานเช้านี้คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมหรือว่าไอ้ไหมลพบุรีนะครับผมนี่ครับผลงานบ่วงซิ่งครับทั้งนั้นเลยครับนี่ใส่สำนีครับประมาณสักสามสิบสี่สิบหลังนะครับผมนี่นี่ครับใส่คำๆตอนหาโมงแรงครับผมนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวครับผมสิบเอ็ดตัวที่สองมันกินไปนะครับดึงขาดหมามาดึงขาดไปน้ำสองสามหลังครับผมตั้งแต่ที่ได้จากสิบห้าตัวครับผมอ่าตัวหนึ่งอยู่บ้านเมื่อวานติดตรงหัวค่ำแต่หาโมงครึ่งเนาะอ่ะสำหรับตอนนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฟังน้อยนะครับผมกับนี่กับเล็กนี่ผมมาใส่ไว้นะเพื่อมีหนูใหญ่ครับแต่กับผมมีหนูใหญ่ครับสำหรับตอนนี้คนละหนูกับฝากช่องคนละหนูน้ำเด้อครับพี่น้องครับผมเมื่อคลิปแล้วก็จะเริ่มครับพี่น้องกด subscribe ไปกำลังใจคนละหนูครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเอาครับสำหรับตอนนี้คนละหนูลาพี่แล้วน้องนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้คนละหนูสวัสดีครับผม